สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Alexander Farm จะมาทำการตกแต่งนะคะ ต้น Avocado แล้วก็จะใส่ปุ๋ยหมักนะคะ รอบต้นนะคะ อันนี้ปลูกในบ้านนะคะ อายุก็ประมาณ1 ปีนะคะ เป็นพันธุ์เวสแอฟริกาค่ะ แล้วก็พันธุ์รี้ด ทำไมเราถึงปลูกติดกันแบบนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้มันเราปลูกพร้อมกัน ถ้าพันธุ์ไหนที่ว่าเจริญเติบโตได้ดีเราก็จะเอาพันธุ์นั้นไว้ แต่ว่าการเจริญเติบโตของทั้งสองพันธุ์ก็ดีนะคะ ต่อไปเราก็จะโครม เราจะทำทั้งสองต้นนี้นะคะ เอากิ่งมาทาบกัน ให้เจริญเติบโตไปพร้อมกันค่ะ เราจะไม่เอาออกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการตกแต่งกิ่งค่ะ แต่รี้ดคงไม่ตกแต่งกิ่ง เพราะว่าข้างใต้เขาจะขึ้นมาโดดๆแต่ว่าเวสแอฟริกานะคะ ก็จะมีการตกแต่งกิ่งก็จะตัดตรงนี้ออกเลยนะคะ ตัดด้านใต้ออกค่ะ ถ้าปลูกในบ้านนะคะ ไว้สำหรับทาน เราก็จะสามารถดูแลง่ายขึ้นนะคะ ใบไม้ที่เอาปกคลุมเราก็จะเขี่ยออก ไม่ให้ติดโคนต้นมากนะคะ เดี๋ยวจะเกิดเชื้อรา
I'm going to put a little bit on this, make this one green if it can go green, give to the chicken.
ขี้แพะนะคะ Goat shit very good for avocado tree. The secret thing we put in our tree นะคะ โอเค อันนี้ขี้แพะนะคะ เอาไปโรยรอบๆนะคะ ทำให้ Avocado นะคะ โตเร็วมากเลยนะคะ ขี้แพะ เราจะโรยขี้แพะนะคะ Put the goat shit around the tree ก็โรยไปรอบๆนะคะ ก็ใส่ไม่เยอะเอาสักประมาณครึ่งถังก็ได้ค่ะ ลองใส่ดูนะคะ ขี้แพะนี่ค่ะ ดูยอดเลยนะคะ ที่เราใส่ลองใส่ขี้แพะมาค่ะ3 เดือนที่แล้วนะคะ ดูยอดเลยค่ะ เราทดลองในบ้านนะคะ ลองใส่ดูค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ใบแมลงก็ไม่มาเจาะกินนะคะ อีกคงไม่นานก็คงจะออกดอกค่ะ คาดว่าคงจะเป็นปีหน้านะคะ เพราะเพิ่งได้1 ปีค่ะ ตรงนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ อันนี้เป็นอัลฟาฟานะคะ ก็เป็นตะไคร้เนี่ยค่ะ แล้วก็จะแบบใส่กระบะรอบๆเนี่ย อันนี้จะโป้จะเป็นขิง ก็จะข้างหลัง Avocado นิดนึงประมาณนี้นะคะสำหรับคนปลูกในบ้านนะคะ ก็ดูดีอยู่นะคะ สามารถเอาดอกไม้มาประดับ Avocado ต้น Avocado ได้ค่ะรอบๆนี่ค่ะปลูกไว้สักต้น ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย